ดูทุกคอนเหมือนกันช่วงก่อน <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตามเลย วงบัสชอบใครล่ะฮะ วงบัส วงบัส เอ่อ แบงค์เลย <laughs> ผมไม่ค่อยดู ไม่ค่อยได้ดูวงสมัยใหม่เท่าไหร่ขออภัยด้วยครับ ผมอาจจะไม่ ไม่ได้ดูเลยนะครับ เพราะยิ่งยิ่งผมยิ่งโต ผมยิ่งดูอะไรแบบ เก่ามากๆ คือเกือบจะไม่ไม่ทันยุคแม็กกี้บาร์แล้วนะครับ ผมเกือบลืมไปแล้วนะครับว่า แม็กกี้บาร์นะฮะ เวอร์ปะเวอร์ปะ <laughs> ฟังดูแต่เก่าๆ ฟังแต่เก่าๆนะ ทุกคนขออภัยด้วย ผมไม่รู้ไม่รู้จริงๆ <coughs> แต่แต่รู้ว่าวงบัสเนี่ยเคยได้ยินแน่นอนดังมาก แล้วก็น่าจะเก่งเลยนะฮะอยู่อ๋อเป็น T-Pop อ่าใช่ใช่เป็น T-Pop รู้ฮะ รู้แต่ว่าไม่เคยแบบดูจริงจังเลยอ่ะเรา เราก็ทำงานด้วยทุกคน ขออภัยด้วยครับ โอ้วงไทยไม่เคยไม่ค่อยได้ดูเลยครับ ขออภัยด้วยฮะ แต่แต่ได้ยินได้ยินนะครับ ได้ยินได้ยินทุกวงแต่ไม่เคยแบบรู้จักทุกวงแหละ แบบรู้ว่าวงนี้ชื่อบัสรู้ว่าวงนี้ชื่อเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาแป๊บนึงนะ ไลเคนไลไลเคนใช่ไหมเรียกอย่างงี้ใช่ไหมเออรู้ว่าชื่อวงนี้ชื่อวงนี้แต่ว่าไม่เคยแบบเฮ้ยฉันดูแบบโชว์ perform เคยดูแบบถ้าไปงานอ่ะเคยดู แต่ก็จะไม่รู้อยู่ดีว่าบนเวทีนี้คือวงอหย่างแต่ว่าเขาเก่งกันมากครับ สมัยนี้ต้องต้องยอมรับนะครับตบมือให้ทุกคนนะครับที่เป็น T-Pop ATLAS นี่รู้จักภูมินะ ATLAS นี่รู้จักครับ ATLAS รู้จักน้องภูมิภูมิภูมินี่เจอตั้งแต่ภูมิยังไม่เข้าวงการเลย ภูมิเจอนานมากละ เออร์วิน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 รู้จักรู้จักสองคนครับ ภูมิเออร์วิน อีกวงหนึ่งพ็อกซี่พ็อกซี่พ็อกซี่จะจะ เคยออกรายการกับพ็อกซี่ อ่าจะจะคุยกับพี่กันเยอะสุด เออพี่กันพี่กัน <coughs> ใช่ใช่คนอื่นก็จะพูดคุยกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบคุยจ๋า โฟร์อีฟ นะฮะ โฟร์อีฟ โฟร์อีฟ น่า รู้จักครับรู้จัก โฟร์อีฟ รู้จักครับ อ่าก็จะเห็น มีถ้าที่รู้จักชื่อนะมีฮันน่าเพราะว่าจำได้นานมากๆแล้วฮันน่าเคยเจอที่ที่สปปลาวด้วย <coughs> สมัยผมยังเด็กอยู่เลยตอนนั้น ฮันน่าก็น่าจะเด็กอยู่นะฮะ เอ่อรู้จัก เคยเจอหลายคนนะครับทุกคนผมอยู่วงการมาแบบนานมากๆผมก็ เจอหลายคนนะครับ รู้จักใครบ้าง <laughs> ทุกคน ทุกคน ผม ทุกคนเหมือนมาให้ผมสอบอะ ใช่โจลินเคยถ่าย พอตอนผมเป็นพรีเซนเตอร์นั้นอะ เออเคยถ่ายด้วยกันกับโจลินใช่เพราะโจลินน่าจะ อีกคนนึงมาจากเชียงใหม่อะผู้ชายที่ผ่านเขารอบมาไม่รู้ว่าโจลินมาจากเชียงใหม่ไหม อ่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะมาจากเชียงใหม่หรือเปล่า รู้จักอ่ารู้จักหมดนะครับไม่ต้องถามหรอกนะฮะผมรู้จักทุกคนฮะ อืม แล้วผมไม่ได้ต้องมานั่งบอกว่าผมรู้จักใครบ้าง <laughs> ผมผมเจอหลังงานเนี่ยผมเจอบ่อยนะฮะบางทีมีเหตุผลในการพบปะมีเหตุผลในการพูดคุยแบบนี้มันคือทุกอย่างบนโลกมัน มันมันมันวางมาแล้วว่าเราต้องเจอคนนี้เราต้องคุยคนนี้เราต้อง รู้จักกับคนนี้อะไรเงี้ย <coughs> อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามนะฮะว่าผมรู้จักใครไม่รู้จักใคร แต่แต่พูดถึงวงวงเนี่ยถามได้แต่ส่วนบุคคลเนี่ยผมก็เจอมาเยอะรู้จักเยอะนะครับก็ไม่ไม่มีเหตุผลที่ผมต้องมานั่งอธิบายให้แต่ละคนฟังว่าเฮ้ยผมเจอคนนี้เพราะว่าผมรู้จักกับคนนี้แล้วก็คนนี้เนี่ยนะคือไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ของผมอะ <laughs> แต่ว่าถ้าถามเรื่องวงเรื่องดนตรีอะคุยกันได้ ใช่ เพราะว่าหลายๆวงก็ก็ฟังครับแต่ว่าช่วงช่วงโตมาช่วงเนี่ยแก่มาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ฟังแบบ ในเพลงไทยหรืออะไรสักอย่าง Why Not Seven รู้จักครับอันนี้รู้จักเลยครับ ถ้าถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ยคุยกันได้ยาวฮะ Why Not Seven รู้จักครับทิ้งรักลงแม่น้ำนะครับผมแล้วก็รู้จัก Smile Buffalo ครับหินเหล็กไฟครับอย่างนี้คุยกันยาวเลยฮะ หินเหล็กไฟ Smile Buffalo นะฮะ อ่าเสกโลโซเงี้ยคุยได้เลยจะคุยกับทั้งวันก็คุยได้คุยอัลบั้มไหนก็ว่าว่ามาฮะแต่ว่าถ้าเป็นยุคใหม่ๆขออภัยนะครับอาจจะไม่ค่อยมีข้อมูลสำหรับ เอ่อ ใหม่ๆอะไรเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเป็นยุคนั้นรู้จักหมดเลยแจ้อย่างเงี้ยแจ้พี่อาแจ้อย่างเงี้ยคุยได้ครับอาแจ้คุยได้อาปั่นคุยได้นะครับอาชลัดคุยได้เลยอะไรวงพอสอย่างเงี้ยคุยได้ครับโอ้อันนี้อันนี้มาเลยฮะอันนี้ผมผมพอมีความรู้ที่จะได้บอกบอกทุกคนได้อยู่ครับ แต่ถ้ามาบัสอะไรอย่างงี้ LYKN ถ้าผมมาถามว่าใน LYKN มีใครมีบัสมีใครผมตอบให้ไม่ได้จริงๆครับ แต่ว่าถามวง Zeal มีใครเนี่ยผมตอบถนัดเลยวง Zeal เนี่ยอะ วง Zeal วงไม้อะวงไม้เนี่ยตอบได้เลยนะฮะพี่น้อยเนี่ย วงพลูมีใครบ้างเนี่ยเบเกอรี่อย่างเงี้ยผมตอบให้แบบว่องไวเลยคุณอยากรู้ผมบอกให้หมดเลยฮะ แต่ถ้าเป็นวงบาสผมขออภัยด้วยครับ คือทุกคนเก่งผมเคยเห็นเขาโชว์ด้วยอ่ะพูดเลย แต่ไม่รู้ว่าคือน่าจะใช่เพราะว่ามีการมีการท่องอะไรสักอย่าง ตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งแล้วก็อ่ะเขาก็เต้นอ่ะอันเนี้ยผมคิดว่าใช่แต่ถ้าเป็นอะไรที่ที่มาฝั่งฝั่งเมื่อกี้มาได้เลยเมื่อกี้อะไรอะออซซี่มีเพลงออซซี่แนะนำโหยเดี๋ยวไปค้นอัลบั้มมาให้เลยนะฮะทำไมถึงชอบออซซี่นะฮะเฟี้ยวฟ้าวนะฮะออซซี่ออสบอร์นอยากอยากให้ฟังวงนี้ถ้าถ้าใครชอบ hair band หรือหรือหรือล็อกนะครับเอ่อรู้จักครับรู้จักหมดครับผม follow ใครจริงๆแล้วผม follow ใครผมรู้จักหมดนะแบบรู้จักส่วนตัวหมดนะแต่ว่าบางทีมันมีปัญหาอะไรเยอะผมก็เลยแค่ต้องก็ไม่อยากให้ใครมีปัญหาเนาะเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์เพื่อนกันเราก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมันมันเกิดปัญหาขึ้นเนาะเออเพราะฉะนั้นครับถ้าถ้าเป็นอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ให้วงไปฟังเล่นๆเผื่อใครชอบดนตรีนะครับผมถ้าเป็น hair band ร็อกนะครับผมวงนี้ <laughs> วงนี้ <laughs> ไม่ต้องไปว่าเขา Polycat ครับวง Polycat ผม love ผม love พี่นาพี่นาเก่งมากครับผมมีโอกาสได้ชวนพี่นามาร้องเพลงในคอนเสิร์ตตัวเองผม happy ละด็อกเตอร์ฟูก็ดีครับด็อกเตอร์ฟูก็ดีพูดแล้วอยากจะร้องไห้นะครับปั้นจันตอนนี้พี่ปั้นจันเล่นนะฮะ <laughs> พูดแล้วอยากจะร้องไห้เมื่อมีใครก็ถามถึงเธอคาราบาวก็ดีครับคาราบาวก็ดีครับดีดีหมดครับทีลิเบิร์ดก็ดีครับพี่เติร์ดนะฮะอะไรแบบนี้ถ้าคุยกันคุยกันไอ้น้ำก็ดีครับเอออะไรแบบนี้คุยกันรู้เรื่องหน่อยนะฮะยุคแปดศูนย์ Pink Panther ไหมฮะ Pink Panther เออฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉัน <laughs> ถ้าเป็นยุคเก่าๆเลยนะ The Impossible ครับชอบมากหากฉันมีสิบหน้ายังทศกัณฐ์โหดีอัลบั้มอัลบั้ม String Combo เนี่ยที่ได้พระราชทานแชมป์สามครั้งเนี่ยอัลบั้มนี้ดีมากนะครับ The Impossible นะครับผมฝากด้วยครับดีมากเหงาปาก Celtic ฟังครับฟังครับ Celtic ฟังฟังยุคเก่าๆมาได้เลยนะฮะอิน Innocent ก็ฟังครับกบทรงสิทธิ์ก็มีครับได้หมดครับอินูโวก็ได้ครับ นะฮะเดอะพิกินสันก็ดีครับ พี่ๆก็น่ารักนะครับ คาราบาวที่หนึ่งในใจพงศิษฐ์ก็ดีนะครับ อินคาก็ได้ครับ ได้หมดได้หมดทุกวงนะครับ ถ้าเป็นแบบยุคตั้งแต่ เก้าสิบ ลงไปเนี่ยสครับได้ดีเลยครับผมสครับนี่ดีมากนะเสือธนพลนี่สุดยอดครับ พี่เสือธนพลนี่สุดยอดได้มีโอกาสเจอพี่เสือแล้วก็เอาแผ่นมาให้เซ็นแล้ว สุดยอดมากครับ พี่เสือน่ารักมากๆนะฮะโชคดีตรงที่ว่าแฟนพี่เสือรู้จักผมนะฮะแบบโอ้ยน้องนั้นผมแบบขอเซ็นนะพี่เสือครับขอบคุณครับ ได้ลายเซ็นเลยนะฮะ <laughs> กามินี่ได้เลยนะครับผม กามินี่ได้เลยครับ Boy Imagine ดีเลยครับผมโหแต่แต่ละคนรู้อายุนะครับผมรู้อายุนะครับ เออโลโซหินเหล็กไฟเฉลียงเนี่ยดีครับ ดีครับ นี่ไลฟ์อยู่นะฮะพี่เบลสุพลนะครับจรัญมโนเพชรดีครับ ดีมากครับ วงพราวนี่คือที่สุดนะครับ ผมมีอยู่สองแผ่นเซ็นครบทั้งวงครับ ไม่ได้ขิงครับ อวดเลยนะฮะเพราะเป็นแผ่นหายากนะครับสำหรับคนเล่นแผ่นเสียง คือพราวนี่ค่อนข้างติด top หนึ่งไม้เมืองฟังครับ ติด top หนึ่งในแผ่นที่หายากนะครับ เออ เอาว่ะพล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 นะฮะบ่าววีก็ฟังครับลาบานูนก็ดีครับ เอ บี ไฟ ใช้พอใช้ได้ครับ ดี ทู บี ฟังแน่นอนครับนะฮะชอบพี่บิ๊กด้วยครับ ชอบมากเคยพับนกด้วยครับ พับดาวพับอะไรสักอย่างตอนเด็กๆ เพราะมีมีพี่ที่อาที่บ้านเนี่ยแหละเขาชอบแล้วเขาพับพับพับใส่โหล เราก็ช่วยเขาพับนะครับ บาซูใช้ได้ฮะ เต้นเลยนะฮะ เอกสุรเชษฐ์ดีครับ ดีครับ บิวกินเก่งมากครับ ดีมากครับ